เก๋ทั้งยวง เก๋ทั้งชุด เก๋ทุกเรือน เก๋ยันกล่องครับท่านผู้ชม สืบเนื่องจากเมื่อวันก่อนนะครับDSI นะครับได้บุกห้องเช่านะครับ แล้วก็ยึดทรัพย์สินของบอสพอลมาหลายรายการนะครับ รวมกระทั่ง นาฬิกานะครับ 19 เรือนนะครับ ซึ่งมูลค่ารวมกันแล้วประมาณ 33 ล้านครับท่านผู้ชม แต่มีผู้รู้เรื่องนาฬิกานะครับ เห็นแวบแรกก็บอกได้เลยครับว่าเนี่ยเป็นนาฬิกาของเก๊นะครับ มองง่ายมากนะครับ เก๊ยันกล่องเก๊น่าเกลียดมากเลยครับ มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าของเก๊นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาชวนผู้ชมวิเคราะห์กันนะครับว่าบอสพอลทำอย่างนี้ทำไมนะครับ หลายคนก็วิเคราะห์ว่า ตบตาตำรวจนะครับ สับขาหลอกนะครับ ให้ตำรวจคิดว่า ได้ยึด นาฬิกาหรูหรือว่าของแบรนด์เนมพวกนี้มาแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องไปติดตามนะครับ แล้วบอสพอลนะครับ ไปหามาได้ยังไงนะครับไอนาฬิกาพวกนี้นะครับ สั่งทำมาหรือว่าไปหาซื้อมาจากไหนทำไมได้รวดเร็วจังนะครับ และยังไม่มีรายงานข่าวนะว่าสร้อยคอทองคำนะเป็นทองแท้หรือว่าทองเก๊นะครับ อันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่า เป็นของเก๊หรือเปล่านะครับสำหรับสร้อยทองแล้วก็ พระเครื่องทั้งหลายนะครับ พระเครื่องกับพระเครื่องเลี่ยมทองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะ นี่ถ้า เขาผิดจริง ๆนะครับ ต้องเอาให้หนักได้นะครับ เนี่ยจอมวางแผนครับเนี่ย นี่ต้องระดับโคนันนะครับ ถึงจะสืบ ถึงจะปิดคดีนี้ได้นะครับ นี่แต่ว่าก็เชื่อนะครับว่าตำรวจไทยไม่แพ้ใครในโลกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูพิสูจน์ฝีมือนะครับผบ.ตร.คนใหม่นะครับ ว่าจะทำคดีนี้ปิดคดีนี้ได้ออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ต้องคอยติดตามครับท่านผู้ชมครับ